เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้กำลังเท พื้นซุ้มประตูทางออก มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ลูกศิษย์มีไม่มากแต่ว่าเราลากโม่เข้ามาเลย พระอาจารย์สั่งให้ลากโม่เข้ามาข้างใน โม่ก็มาถึงหน้างานเลย เรายังมีผู้ชายที่แข็งแรงอยู่หลายคน สุทธเมธมิสันเทีย สังวานเมาไทยสงฆ์ แล้วก็ไม่แข็งแรงแต่ว่าใจแกร่ง สุพรรณสมัครคดี และยังมีผาหนูอีกนะ ช่างวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์ก็มาแล้ว พระรงบุษบงก็มาแล้ว ตุ๊กติ๊กเปรตเอี่ยมป้อสมหมายเพชรสุงเนินก็มาแล้วนะ ส่วนอยู่ที่นี่ก็อย่างที่เห็นนี้นะ มี เจ้าประจำของเราเลยสมานต้อยเพียคันธา ศิรักม่วงน้อยปราณีไม้เกี่ยวกลาง ชะอ้อนเมาไทยสงฆ์ ก็เตรียมพร้อมแล้วนะแล้วก็สิริมาจันทเขตสาวราจัญญาสิรินะ ครูบาไทยครูบาเจือ พร้อมที่จะเทตรงนี้แล้ว พร้อมแล้วที่จะออกรางวัลในวันนี้แล้ว รางวัลก็คือบุญกุศลคุณงามความดีนั่นแหละ ก็ประมาณสัก5 โม่เท่านั้นเอง และเห็นทรายเราก็เตรียมมาพร้อมแล้ว แล้วก็ เรามีรัดแบบตัวนี้แล้วก็มี แบบของอาจารย์แดงนะ แต่พออาจารย์แดงนี่นานหน่อย 2-3 วันแล้วเพราะว่ามันเป็น <coughs> อะไรที่งอไปงอมา ไปแหลมๆนะ ไปแหลมๆก็เลยทำยากหน่อยนะ ก็ช่วยกันนะแม่ชีรตินก็เตรียม วายจี้ไปจี้แล้วนะ ก็ทุกคนก็ ร่วมแรงร่วมใจถวายแรงงานกัน เพื่อจะสรรสร้างคุณงามความดีให้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกันนะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เชิงช่างก็มากัน ที่เป็นหัวโจกหัวโจกก็มากันนะก็ ทุกคนก็มากันแล้วนะ ช่างวุฒิช่างติ๊กแล้วก็ ช่างพรณรงค์ ก็ทั้ง3คนก็เป็นช่างที่เป็นหัวโจกหัวโจกเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีอาจารย์แดงที่ เข้าแบบตรงนี้นะก็ เห็นแบบแล้วนะ ก็จะได้ทำงานกันนะ สมานเพียคันธาก็ จัดแจงดูระดับด้านโน้นแล้วก็เริ่มเทแล้ว ก็ระมัดระวังด้วยมาที่ภูผาสูงมันมีนกมันมีกระรอกมันมีอะไรต่อมีอะไรขับรถระวังด้วย และวันนี้มันมีรถมาตกข้างทางด้วยนะอยู่ในวัดนี่แหละ ทางก็ใช่ใจแคบๆนะก็ยังรถก็ยังตกลงไปได้ก็ระมัดระวังกันด้วยขับรถ อย่ามัวแต่มองเพลินดูสัตว์ดูโน่นดูนี่โดยไม่ดูทางถนนนะ ก็ให้ดูทางถนนกันบ้างนะ สาธุกับทุกท่านนะก็ หลายท่านที่มากราบไหว้พระธาตุจอมผามา สร้างคุณงามความดีก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ลูกศิษย์ วันนี้ก็จะมาเข้าแบบกัน พระอาจารย์ก็เตรียมไม้อัด10 มิลมาแล้ววันนี้ก็ได้แล้วก็ปูน อันนี้ก็ซื้อมาแล้วปูนก่ออิฐมวลเบา เรียกว่าเราพร้อมแล้วก็ปูนเทยังมีเหลืออยู่ได้เทอยู่พอ ในวันนี้นะ หินทรายเรามีพร้อม เรายังสามารถที่จะดำงานต่อไปได้อีกได้เยอะๆเลยทีเดียวในวันนี้ นี่ตามภาพบอกว่าให้รู้ว่าเราเทปูน พื้นจารึกเอาไว้วันที่15 เมษายน พุทธศักราช 2564 เราเทปูนช่วง ประมาณนี่แหละกี่โมงล่ะตอนนี้ <laughs> ก่อนเที่ยงก็แล้วกันนะ ก่อนเที่ยงเราก็เทปูนกันนะ นี่ลุยละ งานเราต้องสำเร็จ งานจุดนี้เราต้องสำเร็จ พระอาจารย์ก็ไอกระดอกกระแดกอยู่นี่ ไอนิดไอหน่อยก็จะคิดว่าตัวเองเป็นโควิดอยู่เรื่อยเลยนะ ผสมโรงกับ แฟชั่นโรคที่ทั่วโลกนิยมกันนะ ไอนิดไอหน่อย อะไรอะไรก็หวาดผวาโควิดไปหมดนะ อันนี้เทตรงนี้ละไปแล้วหนึ่งโม่ ง่ายเพราะว่าเทลงเลยนะ เทลงเลยแล้วก็ปาดเลยแล้วก็ได้เลย แล้วเราก็จะได้ทำงานอื่นต่อไปอีกเลยเช่นเดียวกัน นี่ตามภาพ ที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา ช่วยกันนะก็สุพรรณก็เป็นคนขับโม่นะ ขับโม่ปูนโม่บุญ โม่ปูนแล้วก็โม่บุญ แล้วมีผอ.น้องด้วยอีกคนนึงนะผอ.น้องก็มาช่วยปัดช่วยกวาดเป็นผอ.โรงเรียนอยู่แถวสุราษฎร์นู่นนะ ภาคนี้ก็ มาถวายงานอยู่ตรงนี้กับอาจารย์แดงนะ ตักแล้วนะ พวกด้านโน้นก็ศรีมาจันทเขตปราณีผอ.น้องก็ ตักปูนแล้วด้านโน้นนะ แล้วมีใครอยู่ฝั่งนั้นอีกคนนึง ต้อยเพียคันธานะ แม่ชีสุขสัมปันนาก็เพิ่มเติมอีกคนหนึ่ง คงไม่ยากเท่าไหร่นักตรงนี้นะ โม่ต่อไปเริ่มแล้วนะโม่ที่3ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็2โม่3โม่ละ เราๆสัก5อย่างต่ำนะอาจจะ6 5อาจจะไม่อยู่อาจจะ6ก็ได้เพราะว่าเทหนาหน่อยนะเทหนาหน่อยอาจจะ6โม่ก็ได้ สุทธเมธก็ คุกอยู่กับเรื่องปูนเรื่อง ปูนอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือจุดงานของเรา คิดว่าไม่ถึง เกินครึ่งชั่วโมงจากนี้ไปตรงนี้คงสำเร็จนะ เราก็จะพระอาจารย์ก็จะหาอะไรให้ทำต่อไปก็คือมาเท บริเวณจุดนี้นะ บริเวณจุดที่ ติ๊กเข้าแบบไว้แต่เมื่อวานวันนี้ก็มารุมกับ ช่างวุฒิพรณรงค์ก็กำลังหา แนวหาแบบที่จะเข้าอีกตัวนั้นต่อไปเหมือนกัน ก็คิดว่า 2-3 ช่องนี้ต้องสำเร็จ และจะมีตัวแหลมตัวโน้นของอาจารย์แดง ที่เราก็จะขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะได้เห็นงานของเราในวันนี้ในช่างวุฒิอยู่ด้านบนโน้น แน่นอนงานก้าวไปแน่นอนแล้วก็ มหาวิหารจากแรงศรัทธาของทุกท่าน ที่ทำด้วยกำลังใจของทุกคนก็จะสำเร็จไปเรื่อยๆได้มากได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะทำมากทำน้อยก็ดีกว่าไม่ทำ แล้วก็ทำแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จไวๆอย่า อะไรเขาเรียกว่าอย่าให้เสียหายอย่าให้ล่าช้าอย่าให้เนิ่นช้า ทำอะไรก็รีบทำให้สำเร็จช้าในเหตุที่ควรช้าถ้ามันจะช้า เร็วก็ในเหตุที่ควรเร็วถ้ามันจะเร็ว เป็นไปด้วยสติ ทำไปด้วยสติทำไปด้วยสมาธิและปัญญา อันนี้คืออัปเดตการงานในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอีกครั้งอนุโมทนากับทุกๆคนอีกครั้งขอเจริญพร